เริ่มกันเลยนะคะ นาทีที่ 1 ค่ะ การรองพื้นในวันอันแสนเร่งรีบนะคะ ให้กดตัวนี้เลยค่ะ BB Secret Oil Control นะคะ SPF 37 PA บวกบวกค่ะ ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการควบคุมความมันนะคะ แล้วก็มีเนื้อสัมผัสที่บางเบาค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็บีบตัวครีมนะคะ ลงบนหลังมือของเราแบบนี้ค่ะ นี่จากนั้นนะคะเราก็วอร์มค่ะ ให้เนื้อครีมอุ่นๆนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าเขาเริ่มอุ่นขึ้นแล้วนะคะ ก็แต้มลงบนผิวหน้าของเราทั้งหมด 5 จุดค่ะ แล้วก็เกลี่ยนะคะ เกลี่ยนะคะ ให้เรียบเนียนบนผิวหน้าของเราค่ะ นาทีที่ 2 ค่ะ แต้ม Phenomenal Stop Age Concealer นะคะ ตัวนี้เลย นี่นะคะ เราจะแต้มบริเวณที่มีรอยหมองคล้ำนะคะ อย่างเช่นใต้ดวงตาของเรา แล้วก็ในบริเวณที่เราต้องการปกปิดค่ะ จากนั้นก็เกลี่ยนะคะ ให้เรียบเนียน เรียบร้อยค่ะ นาทีที่ 3 ค่ะ ตบเบาๆด้วยแป้งฝุ่น Phenomenal Translucent Finishing Powder ค่ะ เพื่อซับความมันและเพิ่มความกระจ่างใสค่ะ เรียบร้อยค่ะ นาทีที่ 4 นะคะ แต้ม Silky Eye Color เบอร์ 02 สีอ่อนค่ะ สีนี้นะคะ ทาให้ทั่วเปลือกตาค่ะ จากนั้นจึงลงสีกลางค่ะ Silky Eye Color เบอร์ 91 นะคะ ที่เบ้าตาค่ะ คือสีนี้นะคะ ตามด้วย Silky Eye Color เบอร์ 94 ค่ะ สีเข้มค่ะ สีนี้นะคะ ลงให้ชิดขอบตาและก็ขอบตาล่างค่ะ เขียน Liquid Eyeliner Waterproof ให้ชิดขอบตาบนค่ะ และดัดขนตาค่ะ ปัด Super Waterproof Mascara ทั้งบนและล่างนะคะ เพื่อดวงตาที่คมสวยตลอดทั้งวันค่ะ ปัดคิ้วด้วย Silky Eye Color นะคะ เบอร์ 94 สีเข้มค่ะ ตามรูปคิ้วของเรานะคะ เพื่อความเป็นธรรมชาติค่ะ นาทีที่ 5 ค่ะ ปัดแก้มด้วย Satin Cheek and Eye Color เบอร์ 63 นะคะ เป็นโทนสีชมพูส้มค่ะ ยิ้มนิดนึงนะคะ แล้วก็ปัดตามพวงแก้มของเราค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ทาริมฝีปากด้วย Velvet Matte นะคะ ลิปสติกเบอร์ 01 ค่ะ ลิปสติกเนื้อ matte นะคะ สีชัดเจนค่ะ ติดทนนานด้วย นี่นะคะ เพียงแค่นี้นะคะ เพื่อนๆก็สวยได้ภายในเวลา 5 นาทีแล้วค่ะ